มาแล้วค่ะ ร้านเย็นย่ำเป๋าสวยแบรนด์มือสองราคาถูก ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ จัดเลยจัดโลดเลยค่ะ แบรนด์ดังระดับโลกทั้งนั้น ใช้แล้วสวยใช้แล้วรวยใช้แล้วปังนะคะ คุณภาพดีคุ้มค่าเกินราคา โดยคุณตุ๊กตาจัดจำหน่ายทั้งปลีกและส่ง สนใจยกกระสอบ เรามีพิกัดร้านเพิ่ม QR code ได้เลยจ้า
กระเป๋าสตางค์นะคะล้วนนะคะ มีกระเป๋าสตางค์นะคะ เป็นทรงยาวทรงสั้นแล้วก็ทรงคลัสนะคะคละกันนะคะ ลูกค้านะคะนำเข้าจากตู้อังกฤษนะคะสำหรับล็อตนี้แล้วก็ราคามาดีมากๆเลยนะคะ เป็นงานแบรนด์แท้เกือบทุกใบนะคะ ลูกค้าเป็นแบรนด์น่าจะประมาณ 90% ได้เลยนะคะ ลูกค้าหรือ 90% กว่านะคะ ดูนะคะมีแบรนด์ Mango MK นะคะ ลูกค้าหลุยนะคะ Prada Libeskind นะคะ Eastpak นะคะลูกค้าแล้วก็แบรนด์ดังอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวงานกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของ MK นะคะ ทรงพับนะคะ ทรงสั้น อันนี้มิกกี้เมาส์นะคะ The Not Fake นะคะ ลูกค้าของแท้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เช่นกัน อันนี้เป็นทรงสั้นแบรนด์ของ Mango นะคะ Mango นะคะ แล้วก็อันนี้ปั๊ม Prada อันนี้เป็นแบรนด์ของ MK นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของ Sunny นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ แบรนด์ของ MK แล้วก็ใบนี้นะคะ แบรนด์ของ Prada อันนี้นะคะ Vivienne Westwood นะคะ อันนี้เป็นตู้อังกฤษนะคะ ลูกค้า อันนี้แบรนด์ของหลุยส์วิตตอง แล้วก็อันนี้สไตล์คล้ายๆกับกุชชี่ ส่วนใบนี้เป็นแบรนด์ของ PR กาแดง รูปภาพและคลิปวิดีโอจะถ่ายจากงานจริงโดยรวมจากทั้งหมดนะคะ 850 ใบ อันนี้แบรนด์ของหลุยนะคะ เป็นเกรดงานยกกระสอบแต่สภาพเทียบเท่ากับงานคัดเช็คสภาพได้เลย สภาพคืออยู่ที่ประมาณ 85-95% ลูกค้าสามารถเอาไปขายต่อนะคะ รับไปใบละ 35 บาท ขายได้ตั้งแต่ใบละ 80 บาทนะคะ ถึงประมาณนะคะ 250 บาทเลยนะคะ บางใบอัดอัพราคาได้มากกว่า 250 บาทด้วย อันนี้แบรนด์ MK นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของคอตตอมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เหมือนกันนะคะ แบรนด์ของฝรั่งเศส อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์นะคะ สวยมากนะคะ ลูกค้านะคะ อันนี้เป็นนะคะของ วิชาดินี่นะคะสตูดิโออะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็อันนี้โลเซติ อันนี้เป็นหมีพูนะคะ
ดราก้อนบอล
อันนี้ดราก้อนบอลนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะคะ ทรงยาว อันนี้เป็นแบรนด์ของ Event and นะคะโอสนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นแบรนด์ของจีน่านะคะลูซี่นะคะ
โปเกมอน
อันนี้นะคะโปเกมอนนะคะ เป็นตัวการ์ตูนนะคะ อันนี้บอสซี่ แล้วก็ใบนี้ก็เป็นแบรนด์นะคะของนะคะออสมอสนะคะ เพอร์รี่ อันนี้เป็นแบรนด์ของบิส แล้วก็อันนี้แบรนด์ของแมงโก ส่วนใบนี้นะคะเป็นแบรนด์เกรดนะคะของแท้ อันนี้ก็แบรนด์เหมือนกันนะคะ อันนี้ Eastpak แล้วก็อันนี้นะคะลายแบรนด์นะคะ คล้ายๆกับ Burberry เลยนะคะ ลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เหมือนกันนะคะ อันนี้เขียนว่าจีน่า and ลูซี่นะคะ ถ้าอ่านชื่อแบรนด์ผิดยังไงต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของมาท่ามาที่หรืออะไรสักอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์เหมือนกัน อย่างที่ทางร้านบอกว่าแบรนด์เกือบทุกใบประมาณ 90%อันนี้ปั๊มลายแบรนด์ Fendi นะคะ อันนี้เป็นทรงผู้ชายนะคะ เป็นแบรนด์นะคะแดเนียลนะคะ แล้วก็อันนี้ลายแบรนด์ Y นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เป็นแบรนด์นะคะ ของนะคะพูลี่นะคะ แล้วก็รีเบสเคนก็มีอันนี้รีเบสเคนนะคะ รีเบสเคนก็แพงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะเวสอะไรสักอย่างนะคะเวสโคส อันนี้ผ้ากำมะหยี่นะคะ ลูกค้าสวยมากแต่ละใบคือสภาพคุ้มเกินราคาแบบอันนี้แมงโกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ดีมากลูกค้าค่ะ ลูกค้าได้ล็อตนี้ไปนะคะ คือเอาไปทำกำไรกันได้หลายเท่าตัวเลยนะคะ กระเป๋าสตางค์ตู้อังกฤษนะคะ ไม่ได้เข้ามาประมาณน่าจะปีหรือ 2 ปีแล้วค่ะลูกค้านะคะ เพราะว่านะคะโกดังเนี่ยนะคะเขาจะขายตู้อังกฤษกับตู้ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าล็อตเนี้ยนะคะ ตู้นะคะอังกฤษเข้ามานะคะ แล้วก็เข้ามาจำนวนนะคะ 850 ใบ ถ้าแนะนำนะคะ เหมาหมดได้เหมาหมดไปเลยลูกค้ายังไงก็คุ้มแน่นอน บางใบลูกค้าสามารถไปอัพกำไรได้ 300 กว่าบาทด้วยค่ะ